กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ วันนี้นะครับเซลล์ต้นจะพาไปดู แนวทางการแต่งรถดีกว่า <coughs> นะครับเพราะว่า คันนี้นะครับลูกค้าก็เอาไปเปลี่ยนแม็กมาเรียบร้อยแล้วแหละก็ ใส่เป็นตัว TE37 นะครับเป็นที่ ถ้าผมเห็นเขาเรียกกันเขาจะเรียกเป็นตัว TE37 SUV นะครับเพราะมันเหมือนมันจะเป็นก้านยกมันจะใส่กับรุ่นพวกตัวยกสูงนะฮะแล้วมันจะสวยนะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็ใส่เป็นยาง Nitto ด้วยนะครับ Nitto NT อะไรนะ420นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นยางเทพอีกหนึ่งยี่ห้อเลยนะครับที่หลายๆท่านอยากจะได้อยากจะใส่กันนะครับก็ ราคาก็ถือว่าสูงพอสมควรนะฮะสำหรับ Nitto เนาะก็วันนี้นะครับที่จะมาถ่ายเนี่ยก็เป็นรถเกรดตัว Z นะครับเกรดตัว Z นะซึ่งเป็น4ประตูตัวยกสูงสีขาวมุกต้องบอกว่าทุกท่านครับถ้าใครตอนนี้ที่อยากได้ตัว Z นะพยายามรีบจองกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัว Z เนี่ยคิวจองเยอะนะคิวจองเยอะบางทีแบบ อย่าง ช่วงเดือนธันวาเนี่ยผมเห็นทะลุไป 20-30 คิวก็มี นะครับสำหรับตัวเกรด Z เนาะ ก็จะได้ไม่ต้องรอรถนานครับมาจองกันก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกว่าเขาดาวเท่าไหร่นะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้ไปครับ นี่ ยืเป็นไง ถูกใจไหมฮะก็ตัว Z นะครับถ้าอย่างตัวเนี้ยราคาก็จะอยู่ 889,000 นะครับเพราะเป็นสีขาวมุกไงแต่ถ้าเกิดเป็นสีอื่นเนี้ยนะก็จะราคาถูกลงมาอีก 7,000 นะครับก็จะเหลือ 882,000 ตามใบราคานะ ก็จะเห็นได้ว่าใบราคาเนี่ยส่วนมากจะตั้งอยู่ 882,000 บาทนะครับผมนะสำหรับคันนี้ก็ไม่ได้มีการโหลดอะไรนะเปลี่ยนแม็กอย่างเดียวเลยนะครับก็ไปดูสเปคกันดีกว่า นะสำหรับคันนี้นี่ ล้อหน้านะครับทุกท่านใส่เป็น นี่เลย TE37 หยอดแดงนะครับตัวนิยมเลยนะครับ แล้วก็ยางนะครับนี่เห็นไหมที่ผมบอก Nitto NT 420นะครับยาง 265/60 นะครับเป็นตัว SD นะครับนี่ถ้า SD ลายดอกยางมันจะเป็นงี้ มันจะมี เนี่ยมันจะแบบมันจะเป็นลายกับคนละ Nitto 420S นะครับอันนี้มัน SD นะครับลายมันก็จะประมาณนี้ นะก็ถือว่า นิยมกันมากนะครับสำหรับตัว Nitto เนี้ย นะคันนี้ก็ ใส่น็อตสีดำนะครับเป็นน็อตสีดำเลนะครับแล้วก็นี่ สวยมากอันเนี้ย มันเป็นแบบ สีไทเทเนียมนะครับ สีไทเทเนียมอันนี้ มาทั้งชุดเลยนะครับเนี่ย สวยมากครับทุกท่านสวยมากสวยมากอันนี้ นะ นี่ถ้าเราดึงเดินออกมาไกลก็จะ อารมณ์ประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยวลองดูด้านข้างลองดูด้านข้าง นี่เป็นไง สวยไหม นะครับก็ลายเนี้ยผมว่านะ ถ้าตัวยกสูงเนี่ย น่าจะอันเนี้ยนิยมที่สุดละ ผมว่าไม่หนึ่งไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองนะถ้าเรียงตามความนิยมนะ นี่เราด้านหลัง นี่ เป็นไงสวยไหมฮะ ลายยางข้างๆก็จะคล้ายๆลายไฟนิดนึง นี่สำหรับนิโตะนะ นิโตะ มันแพงเพราะอะไรครับทุกท่าน น่าจะเป็นด้วยคุณภาพยาง เนาะ ยางซิ่งอันนี้เป็นยางซิ่งนะฮะยางซิ่ง ก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ใส่ฝาปิดดุมตรงนี้สวยมากนะครับแต่ผมไม่แน่ใจราคาอันนี้ลูกค้าเขาไปดูแม็กแล้วก็สั่งเองเลยนะครับเราก็เอารถไปเปลี่ยนให้อย่างเดียวนะครับ นะคันนี้ก็เดี๋ยวต้องเอามา ติดฟิล์มนะใส่กระบะ liner ให้ลูกค้าอีกนะครับ นี่ ก็อย่างตัว Z เนี่ย นะครับท่านเห็นไหมว่าเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าด้วยความนิยมของวัยรุ่นใช่ไหม ไออย่างพวกกระจังหน้าชุบโครเมียมหรือว่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์อ่ะเนี่ยเวลาเราซื้อตัว Z ไปครับมันคุ้มอย่างหนึ่งคือแบบว่าเราอ่ะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะไฟหน้าก็ได้โปรเจคเตอร์อยู่แล้วนี่แถมไฟตัดหมอกก็ยังเป็น LED ด้วยนะครับไฟตัดหมอกเป็น LED เนาะแล้วก็กระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าชุบโครเมียม นะคือรถซิ่งเนี่ยผมเห็นส่วนใหญ่จะใส่เป็นสไตล์เนี้ยชุบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรสไตล์ออฟโรดนะครับสไตล์ออฟโรดเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นพวกกระจังหน้าสีดำครอบไฟสีดำให้มันดูดุใช่ไหม นี่ แล้วดูครับ พวกมือเปิดเนี่ยคืออย่างบางคนเอาไปแต่งซิ่งนะถ้าซื้อพวกตัว Z หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือท่านก็ไม่ต้องไปใส่ตัว ครอบตัวอะไรเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงาน นะครับเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงาน นี่มีบันไดข้างมาให้อันนี้ก็ไม่ได้โหลดนะครับไม่ได้โหลดเลยอันนี้เป็นทรงเดิมๆนะมันก็จะเนี่ยความห่างของซุ้มมันก็จะประมาณนี้ก็คล้ายๆของเดิมนะครับเพราะว่า ด้วยตัวยางของมันเนี่ยจะเป็นขนาดยางที่ เขาเรียกเบอร์ยางเนาะความสูงความกว้างเนี่ยเป็นเบอร์เดียวกับของโรงงานนะครับแต่เปลี่ยนยางคนละยี่ห้อกันเฉยๆ นะครับนี่ตัว Z ก็จะได้พวกกันชนท้ายมาแบบนี้ นะกันชนท้าย built-in ถอดได้นะครับทุกท่านแต่เวลาเราถอดเราต้องซื้อเป็นแบบว่าที่เขาทำแผ่นปิดอะปิดท้ายอะเข้ามาปิดนะ ไฟท้ายนะเป็น LED นี่มีกล้องมองหลังมาให้ เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ที่ผมบอกนะครับ ตัว Z เนี่ยทำไมถึงขายดี นี่ครับเปิดมาข้างหลัง สิ่งที่ทุกท่านเห็นดู ความเรียบร้อยของงานนะครับความสวยดูการหุ้มหนังการเดินด้ายนะครับเห็นไหมแผงประตูนะครับเบาะ นะนี่ คือต้องบอกว่าเขาเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะ ก็อยากได้เบาะหนังกันเขาก็เลยมาซื้อตัว Z เพราะว่าตัว Z ตอนนี้ปัจจุบันเป็นตัวเริ่มต้นของรถที่ใส่เบาะหนังและนี่ครับ แอร์ด้านหลัง นะครับซึ่งถ้าท่านซื้อรถรุ่น เกรดอื่นๆเนี่ยต่อให้เป็น4ประตูนะที่ต่ำลงไปกว่าเกรด Z แต่ท่านจะไม่ได้แอร์แถวหลัง นะครับท่านจะไม่ได้แอร์แถวหลังนะต้องบอกงี้นะครับเพราะว่าแอร์แถวหลังเนี่ยจะเริ่มมีมาให้ตั้งแต่ตัว Z นะครับแล้วก็นี่มันสามารถเปิดปิดช่องลมได้ตรงนี้ นะครับ มีช่องเสียบ USB แล้วก็ แอร์เนี่ยการเปิดความแรงพัดลมความเย็นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับด้านหน้า นะครับด้านหน้าจะเป็นตัวกำหนดปล่อยลมและปล่อยความเย็นมาให้ นะครับ นี่ แล้วก็นี่ ด้านหน้า นะครับก็จะมีนี่เลยครับ พวกระบบความปลอดภัยต่างๆต้องบอกว่าตัวนี้ใกล้เคียงตัวท็อปมาก นะไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีมาให้ นะ cruise control ก็มีมาให้ วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมีมาให้และพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนัง นี่พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ จอนะครับตัวนี้จะเป็นจอแสดงผลอยู่ที่7นิ้วนะครับอยู่ที่7นิ้ว นะครับ เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังอย่างที่ให้ดูไปด้านหลังนั่นแหละครับนี่ เบาะเป็นเบาะหนัง นี่สวยไหม นะฮะการเย็บอะไรพวกนี้ก็เก็บงานดีมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัว Z เนี่ยเขาใกล้เคียงกับตัวท็อปมากครับถ้าเรามองจากตรงนี้ ลองมองนึกภาพอันนี้เป็นตัวท็อปได้เลย เนี่ยครับสิ่งที่ตัวท็อปหรือตัว ZP เนี่ยจะมีเยอะกว่านะครับก็มีเบาะไฟฟ้า กดปุ่มสตาร์ทแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับไม่ใช่แอร์ปุ่มหมุนแบบนี้แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอ9นิ้วนะนอกนั้นออปชันทุกอย่างก็เหมือนกัน นะครับฉะนั้นถึงได้บอกว่าตัว Z เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากเพราะว่าไม่ว่าจะด้วยระบบความปลอดภัย ความสวยความงามนะครับเบาะหนังนะเขามีมาหมด นะครับนี่ แล้วก็ในราคาประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นราคาที่ลูกค้าเนี่ยรับได้นะครับสำหรับตัว Z เนาะ นะเป็นไง เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ คือต้องบอกว่า สมมุติว่าเปลี่ยนแม็กสัก10คัน เปลี่ยนแม็กสัก10 คันเนี่ยต้องมี TE37 มาประมาณ 5-6 คันนะฮะ นะ เป็นลายที่นิยมมาก TE37 เนี่ย แต่ตัวสูงอ่ะผมว่าตัวสูงนะใส่ตัว 37 SUV ตัวนี้สวยครับ นะ ถ้าเกิดเราไปใส่ก้านตรงผมว่า มันไม่ค่อยไม่รู้นะแล้วแต่คนแต่ผมชอบตัวสูงตัว SUV มากกว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ล้อแม็กด้านหน้ากับด้านหลังมันเท่ากัน นะครับมันเข้ากันทั้ง4ล้อเลย นะแล้วก้านมันก็เหมือนมันยกแบบให้ดูอ้วนๆพอดีกับตัวสูงนี่ ส่วนการยื่นนะครับก็จะประมาณนี้ประมาณ ครึ่งนิ้วประมาณนี้แหละฮะประมาณเนี้ย นะ นี่ สวยไหม ฟ้าบเดี๋ยวดูตัวรถไกลๆเนี่ยแหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนาะ ก็ถือว่า ลูกค้าเนี่ยอยากแต่งแต่ว่าไม่ได้แต่งเยอะมากมายก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับผมก็ถ้าใครลังเลอยากใส่แม็กอะไรอยู่นะครับ TE37 SUV สำหรับตัวสูงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะครับ แนวทางการแต่งละกันเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องของเซลต้น ISUZU ด้วยนะครับสวัสดีครับ